สวัสดีตอนเช้านะครับ พามาดูดอกไม้ในสวนของเรานะครับ อันนี้คือนีออนนะฮะ ดอกเยอะมากๆเลยครับ บานสะพรั่งเลย สวยมากๆนะ เขาจะบานทั้งปีเลยนะครับนีออนนะครับ เดินทานกาแฟ เดี๋ยวดูอันนี้คือม่วงมงคลยังไม่ออกดอก แต่เขาจะออกดอกทั้งปีเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักก็จะออกแล้วครับไปดูต่อติ่งฝรั่งนะครับ
นี่ต้อยไปครับ
สีชมพูนะครับ ก็หายากปกติเราจะเจอสีม่วงสีขาวนี่สีชมพูนะครับ พริกขาวครับพริกโบราณนะครับ ออกตลอดทั้งปีออกดกด้วยนะครับ กินไม่ทันเลยนะครับ เห็นความดกนะฮะนี่คือผักกากรองนะครับผมปลูกไว้หลายสีเหมือนกันสีเหลืองนะฮะนี่สีเหลืองสีส้ม ครับ สีชมพูยังไม่ออกครับนะครับ นี่แพงพวยสีชมพู ครับ ถัดขึ้นมาข้างบนปลูกให้ดูเป็นธรรมชาติ อันนี้พยับหมอกครับ อันนี้ก็ออกดอกทั้งปีนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยบ้างบำรุงบ้างนะครับ กำลังจะออกดอกเยอะเลยครับ
กันครับ
แล้วก็ หญ้าน้ำพุนะครับ อันนี้หญ้าเม็กซิกันเนื้อนี่หญ้าน้ำพุนะครับ ไวยสีบานเย็นครับพยับหมอก นะครับ ปลูกลงพื้นดิน ก็สวยคลาสสิกแบบหนึ่งนะครับ ถัดมาเป็นนีออนฟิลิปปินส์นะครับ แต่คุ้มงามเลยครับ และกำลังจะออกดอกเดี๋ยวจะออกแล้วถ่ายรูปมาให้ชมอีกทีหนึ่งครับ ออกดอกสวยมากออกดอกทั้งปีครับม่วงผมจำไม่ได้ว่าม่วงอะไรนะ แต่เขาจะออกดอกทั้งปีเหมือนกัน แล้วก็ เพิ่งโรยไปครับ เนี่ย ดอกเพิ่งเหี่ยวไปครับ เดี๋ยวได้ชมอีก อันนี้ไม่แน่ใจครับ จำชื่อไม่ได้จริงๆ ปลูกลงพื้นนะฮะเดี๋ยวจะลองเอาไปปลูกลงกระถางดูนะครับ สนญี่ปุ่นครับ หลิว ดอกเล็กๆจะสวยมากครับ นี่คือต้อยติ่งสีม่วงนะฮะ สีม่วงแล้วก็สีขาวนะครับเมื่อสักครู่เป็นสีชมพูครับ สีเหลืองยังไม่ออกดอกครับ ออกครับปลูกให้มันดูแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ สวยครับ อันนี้จำไม่ได้ว่าดอกชื่ออะไรอ่ะ น่าจะเป็นสร้อยทองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะน่าจะใช่ครับ กำลังโตเลยนี่แปลงกุหลาบเพิ่งตัดแต่งไปครับรอออกดอกอีกรอบหนึ่ง ส้มจี๊ดส้มมงคลใบด่างครับ ลูกดกเลยครับ ค่อนข้างเปรี้ยวหน่อย ปลูกไว้เป็น ไม้ประดับ นั่นก็คือ พุทธรักษานะครับ ส่วนต้นนี้เป็นมิกกี้เมาส์ครับ มิกกี้เมาส์ อยู่ในกลุ่มทองอุไรนะฮะนี่ปลูกติดกันเลยอันนี้ทองอุไรเห็นไหมทองอุไรสวยมากครับ มีดอกให้เห็นทั้งปีครับรายละเอียดครบเลยนะฮะดอกไม้มีผีเสื้อมีอะไรบิน อากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าสดชื่น นี่อันนี้มิกกี้เมาส์ พอถัดลงมาข้างล่างเนี่ย อันนี้เห็นจะดอกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยฮะ ครับเห็นดอกเล็ก ๆ อย่างนี้คือ ถั่วบราซิล ปลูกเพื่อคลุมดินนะครับเขาจะเลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะออกดอกตลอดเลยฮะเนี่ยดอกสวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นบานชื่น แต่ก่อนก็เคยปลูกไว้ทีนี้เราก็เอาต้นที่มันแห้งออก ปรากฏว่าลูกเขาเกิดขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ต้นไม่ใหญ่ดูคลาสสิกดีครับ เป็นธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้ปลูกครับเขาเกิดขึ้นเองครับ ริมถนนครับโถครับ มีหลายสี ถัดจากยี่โถมานี่คือ กาหลงครับ สวยไหมครับ กาหลงไรครับ ปลูกริมถนนก็ได้ครับ ทนแล้งแต่ไม่ทนน้ำท่วมนะครับ ออกดอกแล้วสวยมากนะครับทองอุไรโซนกุหลาบครับ ก็กำลังขยายพันธุ์นะ ปลูกแล้ว ได้ผลนะฮะ แตกดอกใหม่มาเรื่อยๆครับ กำลังจะขยายพันธุ์ให้เยอะๆขึ้นนะครับ กำลังสะสมอยู่ปลูกลงกระถางครับ ตรงหน้าสวนเลยครับ นี่ลาวดี ลีลาวดีเขาเรียกว่าสามกษัตริย์ฮะเพราะว่าในดอกหนึ่งมันจะมีสามสีนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูตรงนี้ นี่ผมเอากิ่งของพันธุ์แดงอุดรมาเสียบนะครับ ปรากฏว่านะฮะ ในหนึ่งต้นนะครับเขามีสองสีครับนี่เราได้แดงอุดรด้วยแล้วก็ น่าจะชมพูรอห้านะฮะไม่ใช่แดงอุดรน่าจะชมพูรอห้าแล้วก็สองต้นได้สองดอกครับชื่นครับ เกิดขึ้นเองนะฮะไม่ได้ปลูก เกิดจากเมล็ดนะแล้วก็กุหลาบครับกำลังสะสมเลยครับ นี่กุหลาบเยอะเลยครับ อันนี้เป็น พวงครามครับ น่าจะเป็นพวงครามออสเตรเลียนะครับ ปลูกให้เขาขึ้นตอไม้ครับเขาก็ออกดอกตลอด ถัดมาก็จะเป็น ดอกแก้ว ดอกแก้วหอมมากเลย หอมสุดๆกำลังโตเลยครับ แล้วออกดอกหอมมาก จำชื่อไม่ได้ว่าดอกอะไร จำชื่อไม่ได้เดี๋ยว แต่เขาทนแล้งดีมากๆนะฮะปลูกในที่แล้งๆแล้วอยู่ได้แล้วแดด ทั้งแดดทั้งแล้งอยู่ได้เลย แล้วก็ออกดอกตลอดเลยนะครับ ไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวจะขยายปลูกเป็นพื้นที่กว้างเลยนะฮะต่างๆ อันนี้ผมจะสะสมตระกูลพุทธไว้ในมุมนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยพุทธออกดอกพุทธ สารพัดเลยนะฮะหลากหลาย มีประมาณเกือบ10 ชนิดนะฮะผมจะรวมไว้ตรงนี้ทั้งหมด นี่ก็กามะม่วงเดี๋ยวเตรียมไปปลูก เตรียมไปต่อยอดครับ นี้จำชื่อไม่ได้ออกดอกทั้งปี ทนแล้ง ปลูกง่ายนะครับ ตัดกิ่งเสียบขึ้นครับจำชื่อไม่ได้ว่าดอกอะไรเช่นเดียวกัน ส่วนเจ้าต้นนี้ชื่อพวงชมพูนะครับ ดอกนำไปทำอาหารได้นะครับ สวยนะฮะดอกเล็กๆ สวยออกดอกทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับ สวยมากครับ เอาไปประกอบอาหารได้นะ ดอกพวงชมพูนะครับ ส่วนเจ้านี้ก็ มี ดอกให้เห็นตลอดเลยก็คือ เนี่ยครับ อัญชันครับ ผมมีอัญชันขาวเดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์นะครับ ยังไม่ได้เพาะเลย เดี๋ยวอันนี้อัญชันม่วงฮะเรามีทั่วไปอยู่แล้วนะครับปลูกให้มันขึ้นสวยๆธรรมชาตินะครับ
ชื่อลีลาวดีนะครับ ชื่อชมพูร5นะฮะออกดอกเต็มต้นเลยนะครับ สวยงามมากครับ
เบอร์